ยำแล้ว ดู เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันแฮมแล้วครับผม โอ้ ควันไฟเข้าตา นี่ วันนี้ ครัวรัฐฉานได้หมูยอมานะครับ แล้วก็แหนม วันนี้ครัวรัฐฉานจะยำ หมูยอใส่แหนมนะครับ มาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับผม นี่เครื่องปรุงก็มีนะครับ หอมหัวใหญ่ เกลือ ชูรส น้ำปลานะครับ ตามด้วยมะนาว มะเขือเทศ แล้วก็พริก นี่จะมีขึ้นฉ่ายกับต้นหอม แล้วก็มีผักด้วยนะครับ นี่จะกินกับ ตามด้วยมะแตงนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนแรกเลยมาหั่นตัวนี้ก่อนนะครับ โอ้โห ดู น่ากินไหมครับ เยอะมากเลยครับ ก้อน ยำเยอะๆ เลย นี่ประมาณนี้เลยครับ นี่หมูยอใส่ลงไปแล้วนะครับ ลวกไว้ประมาณ สัก 3 นาทีก็เอาแล้วครับ ต้องลวกนาน ต้องลวกทิ้งไว้นานนะครับ เดี๋ยวมันจะเละเอา นี่ นี่ประมาณนี้เลยครับ มาเตรียมเครื่องก่อนนะครับ แหนมนะครับผม แหนมนี่น่ากินมากเลยครับ โอ้ ดู โอ้ ครับ นี่ เอาละครับผม โอ้โห แหนมกับหมูยอก็เยอะแล้วนะครับ ยังไม่ได้ใส่เครื่อง โอ้ แหนมนะครับ ใส่ลงไปแล้วนะครับ ก็หอมหัวใหญ่นะครับผม ใส่ลงไปแล้วนะครับ ประเทศนี้ไม่ใส่เยอะนะครับ เพราะว่าใส่แหนมแล้วเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวกินไม่ได้ <coughs> มะแตงนะครับ นี่จะเป็นสูตรของครัวรัฐฉานเองนะครับผม สูตรรัฐฉานแท้เลยนะครับ ใส่แต่เฉพาะเกลือ ใส่แต่เกลือ นี่ มาเนี่ยครับ ต่อไปก็จะหั่นขึ้นไส้กับต้นหอมแล้วนะครับ มะนาว นี่หมูยอลงไปแล้วนะครับ เอาละครับ นี่ก็จะเป็นการยำแล้ว นี่ผงนัวนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วแต่คนชอบครับ นี่ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ ทับทิมนะครับ ยำแล้ว ดู เอา ทานหมดไหมเนี่ย จ้ะ ก็ขาดไม่ได้เลยตัวนี้ มะนาวนะครับ อ้าว พอแล้ว ก็ใส่ นี่ขึ้นฉ่ายนะครับ น่ากินไหมคุณผู้ชม เอาละครับ ประมาณนี้แหละครับผม นี่ น่ากินไหมครับ เอาละครับ นี่ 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 น่ากินไหมครับผม นี่ เทลงไปเลย ดู กินหมด ถ้าหมดนี่ สุดยอดแล้วเนอะ ลองนี่ดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะกินหมดไหม เอา ดู มาครับ มาครับ นี่ กินยำหมูยอด้วยกัน ขอล้างคอก่อนนะ เดี๋ยวลูก เดี๋ยว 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 เอามากัดป้อแหมนึง บอกไว้ก่อน สุดยอด อะไรเอ่ย ตัวเล็กเอ่ย สุกี้เอ่ย มันตัวนี้นักเกเลยว่าสุกี้หมูกระทะ นี่มันอะไรนะ เราอะ สุดหล่อเนี่ย สุกี้ก็ไม่มา นี่ครับผม เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม มันจะออกกลิ่นแหนม เอามาใส่มะนาว ใส่ขึ้นฉ่ายลงไป มันหอม อร่อยมากครับ เข้ากันดีมากครับคุณผู้ชม สูตรนี้นะครับ ลองทำดูนะครับผม เดี๋ยวก่อน เอาให้แมวหน่อยก่อน นักเก้พวกนั้นเราอะ สามสี่ตัวเนี่ย วันนี้ไม่เอาเข้านะครับ เดี๋ยวมันจะกินไม่หมด <coughs> ปะๆ เนี่ย โถ ต้นหอม ผักนะครับ ไงบ้างครับ ผักชู ไม่รู้จะหมดไหมเนี่ย เดี๋ยวเก็บไว้ให้ตากล้องหน่อยนะครับ อยากไม่ให้ตากล้องนะครับ อร่อยมากครับ จำเราอร่อยนะครับแต่โคลชานไม่ได้ลืมแล้ว เมื่อก่อนนี้โคลชานดื่มนะครับ ดื่มมา10 กว่าปีอะ ดื่มแบบวันค่ำวันค่ำเลยนะครับ โอ้แซ่บ ละคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ